สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมฟินิกซ์เกมที่จะเป็นเนื้อหาของเราในวันนี้ก็ยังคงเป็น DeltaForce กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนื้อหาของเราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ quest เสริมตัวละคร Hackclaw ครับ โดยในคลิปนี้จะอธิบายสอง quest เสริมที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นบางคนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันที่ quest เสริมตัวแรกนะครับกับ Great Wingman หรือที่ในภาษาไทยเรียกว่าเพื่อนร่วมทีมยอดเยี่ยมครับ รายละเอียด quest บอกไว้ว่าให้สำเร็จภารกิจเพื่อนร่วมทีมยอดเยี่ยม สาม ครั้งในโหมด Warfare แค่นี้ครับ ไม่มีอย่างอื่นบอกไว้เพิ่มเติม เพราะงั้นผมก็จะมาอธิบายให้ฟังครับสำหรับการทำ quest เสริม Great Wingman นั้น ให้ผู้เล่นกดเลือกไปที่โหมด Warfare นะครับ เลือกรูปแบบการเล่นใดก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Attack and Defense หรือ King of the Hill ก็นับหมด เสร็จแล้วก็ให้เลือก Operator Hackclaw ครับสำหรับการเล่น โดยระหว่างการเล่นให้ผู้เล่นเก็บ Assist ในแมตช์นะครับ ให้ได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งขึ้นไป เพียงเท่านี้ภารกิจก็จะสำเร็จ หนึ่ง ครั้งครับ และสำหรับผู้เล่นสายยิงนะครับที่เก่งโดยกำเนิด อาจจะพบปัญหาแบบว่าไม่ได้ assist เพราะว่ายิงเก่งเกินไปนั้น ผมก็ขอแนะนำวิธีการทำสักเล็กน้อยครับ โดยการ assist แบบง่ายๆของตัวละคร Hackclaw ให้ผู้เล่นกดขว้างโดรนแฟลชของเธอไปกลางวงศัตรูหรือกด skill hack ของเธอก็ได้ครับ แล้ววิ่งไปให้ใกล้ศัตรูให้ได้มากที่สุด หรืออีกวิธีก็คือใช้รถถังนะครับ ยิงเฉียดๆหรือยิงสุ่มๆไปยังกลุ่มเป้าหมาย เท่านี้ก็พอจะได้ assist ขึ้นมาบ้างครับ และสำหรับผู้เล่นโหมด Operation นะครับ ที่อาจจะงงกับ quest เสริม Level หก อย่างการถอดรหัสสถานีสอดแนมนั้น วิธีการทำให้ผู้เล่นใช้ตัวละคร Hackclaw นะครับ ไปยังอุปกรณ์สีดำที่เรียกว่า Recon Station ตามที่เห็นในคลิปนะครับ แล้วก็ทำการกดที่หัวข้ออะไรก็ได้ ก็จะนับหนึ่งให้ทำให้ครบ สิบ ครั้งครับ ภารกิจเสริมนี้จะเสร็จสิ้น เจ้าตัว Recon Station เนี่ย นอกจากที่ตรงนี้ก็ยังมีที่อื่นอีกนะครับ ถ้าเจอก็นับรวมให้เหมือนกัน และสำหรับท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับอยากจะขอแนะนำ quest เสริม Level หก ให้ไปทำในโหมด Warfare เถอะครับ น่าจะง่ายกว่า เพราะหลักๆแล้วให้ยิง Headshot ยี่สิบห้า ครั้ง ใช้อาวุธของยานพาหนะสังหารศัตรู ยี่สิบห้า ครั้ง และเก็บ assist มากกว่า ยี่สิบ ครั้งให้ได้ สาม รอบ เพราะว่ามันง่ายกว่าการเล่นโหมด Operation เยอะเลย ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เราเจอกันครับ